สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ชุดที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ คุณลูกค้าขาเสื้อนะคะ เป็นสีชมพูกะปิเสื้อนะคะ เป็นสีชมพูกะปินะคะสำหรับนะคะกระโปรงหางปลากระโปรงหางปลานะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าคะเป็นนะคะลายลิซ่าลายลิซ่าลายไทยลายลิซ่าลายสวยมากๆเลยค่ะ ลายขอนาคสวยๆนะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลย สั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะผ้าตัดเสื้อราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ผ้าตัดเสื้อราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับนะคะผ้าที่นำไปตัดผ้าถุงนะคะ ราคาผืนละ หกร้อยเก้าสิบ บาท ราคาผืนละ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลย คุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ผ้าตัดชุดราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม และที่สำคัญนะคะ มีของขวัญของฝากมอบให้ด้วย มีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาเฉลิมฉลองครบนะคะ เฉลิมฉลองนะคะ ยอด subscribe นะคะ หมื่น subscribe ค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะช็อปนะคะช็อปยอดช็อปนะคะ ตั้งแต่ พัน บาทขึ้นไปนะคะ มีตะกร้าสุดชิคมูลค่า ร้อยห้าสิบ บาท แถมให้ฟรี แถมให้ฟรีเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ขออนุญาตนะคะ คะสีให้ ขออนุญาตเลือกสีให้นะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะ แต่ก็จะเลือกให้ match กับสินค้าที่คุณลูกค้านะคะช็อปเนาะ เช่นคุณลูกค้านะคะ สั่งผ้าตัดชุดสีชมพูใช่ไหมนุ่นก็จะเลือกเป็นสีชมพูประมาณนี้ให้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ หรือว่านะคะจะเป็นสีชมพูเข้ม สีชมพูอะไรก็มีหลากหลายสีหลากหลายแบบนะคะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ให้กับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เนาะช่วยนะคะอยู่กำลังใจอยู่ด้วยกันมาแบบว่า หมื่น subscribe แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ที่กดติดตามกด subscribe นะคะ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดนะคะ กดไลค์กดติดตามกด subscribe ก็ฝากด้วยนะคะ กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ กดกระดิ่งและกดคำว่าทั้งหมดได้เลยค่ะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ มีผ้าไทยสวยๆนะคะ ที่มาอัปเดตให้ดูให้ชมอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาฝากด้วยแล้วกันเนาะฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะ หน้าร้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อยู่ในปั๊มปตทสามแยกจุรีเวชอยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะคะ คุณลูกค้าขาและอีกหนึ่งสาขาอยู่บนหอโหวดอยู่บนหอโหวดร้อยเอ็ดนะคะ อยู่ชั้นสามนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะคะ แวะไปเที่ยวก็แวะดูแวะช็อปกันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ